วันนี้ผมจะคนที่นอนไม่เป็นเวลาไปสู่การนอนหลับลึกในหนึ่งเดือน ซึ่งเรื่องนี้อาจเป็นปัญหาที่หลายคนเผชิญอยู่และผมเองก็มีแรงบันดาลใจที่อยากจะแบ่งปันประสบการณ์จากคนที่นอนไม่เป็นเวลาสู่การนอนหลับลึกในหนึ่งเดือน ซึ่งเดิมผมเคยคิดว่าการนอนดึกเป็นเรื่องปกติ แต่พอตื่นมาแล้วเหนื่อยไม่สดชื่นสมาธิสั้นแถมสุขภาพก็แย่ลงเรื่อยๆ จนวันหนึ่งผมตัดสินใจเปลี่ยนแค่หนึ่งเดือนก็รู้สึกเหมือนได้ร่างใหม่ ปัญหาที่เจอคือ นอนตีสองสามเป็นประจำ สมองไม่ยอมปิดตอนกลางคืนคิดวนไม่หยุด ตื่นบ่อยระหว่างคืนหลับไม่สนิท ตื่นสายก็ยังรู้สึกไม่สดชื่น วิธีที่เปลี่ยนภายใน สามสิบ วัน คือ หนึ่ง ปรับเวลาเข้านอนทีละนิด จากตีสองแล้วค่อยๆขยับมานอนเที่ยงคืน ขยับมาห้าทุ่มและสี่ทุ่ม ใช้เวลา หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ในการปรับไม่รีบแต่จริงจังนะครับ สอง ก่อนนอนผมจะปิดหน้าจอมือถือก่อนนอนหนึ่งชั่วโมงอาบน้ำอุ่นดื่มน้ำอุ่น หรือชาไม่มีคาเฟอีน ฟังเสียงธรรมชาติหรือเพลงเบาๆจากเครื่องเสียงใส่หูฟังก็ได้ สาม ออกกำลังกายเบาๆตอนเย็นแค่เดินเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีช่วยให้ร่างกายหลับง่ายขึ้นมาก สี่ งดคาเฟอีนหลังบ่ายสองโมง ซึ่งลาเต้แก้วโปรดจะทำให้ตาค้างนะครับ ห้า เขียนสิ่งที่กังวลก่อนนอนเอาทุกอย่างออกจากหัวลงกระดาษช่วยให้สมอง ปิดเครื่อง ง่ายขึ้น แค่นี้ผลลัพธ์ที่ได้คือเข้านอนได้ตรงเวลาโดยไม่ต้องฝืนหลับเร็วขึ้น ภายใน สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ตื่นมารู้สึกสดชื่นไม่ต้องงมกาแฟสมองโล่งมีพลังทำงานตลอดวัน ฝากข้อคิดไว้สักนิดนึงครับคือ การนอนนี่คือการชาร์จแบตร่างกายและจิตใจ ถ้าเราลงทุนกับมันอย่างจริงจังชีวิตจะเปลี่ยนอย่างคาดไม่ถึงเลยทีเดียวครับ ใครทำได้ยังไงแชร์ให้เพื่อนๆฟังด้วยจะดีมากๆเลยนะครับ